วันนี้ฉันจะพาพวกเธอมาดูวิธีการเลเซอร์แก้วต้อนรับวันวาเลนไทน์กันจ้า เริ่มจากให้ลูกค้าเลือกฟอนต์เลือกแบบแล้วก็ส่งมาให้ทางร้าน เรามีแบบอักษรหลายแบบเลยนะ ต่อมาก็คือการ mark จุดนะคะ ให้มันอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วก็เอาเข้าเครื่องเลเซอร์ วางนางให้ตรงกับจุดที่เราตั้งเอาไว้ แล้วก็เช็คพื้นที่ว่ามันตรงกับที่เราได้จุดเอาไว้หรือเปล่า ถ้ามันไม่ตรงเราก็ขยับมันได้ ขั้นตอนนี้ก็คือสำคัญมาก ถ้าวางผิดก็คือชีวิตเปลี่ยน พอเสร็จแล้วก็มาเริ่มกันได้เลยค่ะ กดสตาร์ทแล้วไปดูกัน ตอนนี้เครื่องเลเซอร์ก็เริ่มทำงานแล้วค่ะ การตั้งค่าไฟกับความเร็วในการเลเซอร์เนี่ยมีผลมากๆ ถ้าเราตั้งไม่ดีเนี่ยออกมาไม่สวยได้เลย ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว นี่เสร็จพอดีเลยค่ะ เราก็เอาออกมาจากเครื่องเลเซอร์ได้เลย แต่ไม่ใช่ว่าแค่นี้เราจะเสร็จนะ มันยังไม่เสร็จค่ะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือนำครีมพิเศษนะคะ มาขัดขัดถูๆนะ วนๆในบริเวณที่เราเลเซอร์ เพราะว่ามันจะมีคราบเขม่าคราบดำอยู่ การเอาครีมวิเศษเนี่ยทาลงไปมันก็จะทำให้นี่เลย เป็นไงใสเงาวิ้งวับเลย เป็นไงล่ะ เราก็ขัดขัดถูถูวนๆไปแบบนี้นะคะ ประมาณ2รอบ เพื่อที่จะเก็บงานให้เนียบที่สุด ให้ลูกค้าได้ไปแล้วประทับใจมากที่สุด พอเสร็จแล้วก็เช็ดออกเลยค่ะ แต่ว่าไงยังไม่เสร็จถึงแม้ว่าจะเห็นว่ามันเงาสวยวิ้งวับขนาดนี้แล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าคราบมันก็ยังมีเหลือติดอยู่ เราก็จัดน้องอาบน้ำไปเลย นี่ใส่ใจลูกค้าขนาดไหนก็คือลูกค้าเอาไปเนี่ยก็สามารถใส่น้ำแข็งเทน้ำกินได้เลยนะ ไม่ต้องเอาไปล้างใหม่แล้ว แต่ว่าล้างเถอะ พอจับน้องอาบน้ำเสร็จตัวหอมฉุยแล้ว เราก็เอาน้องมาเช็ดตัวค่ะ เราต้องทำให้น้องแห้งทุกอนูเลยนะ เพราะว่ามันก็จะมีซอกมีอะไรอยู่เนาะ ก็เช็ดขัดให้สะอาดเลย นี่เห็นไหมล่ะว่ามันเงาขนาดไหนสวยมาก เธอสวยขนาดนี้อดใจไหวได้หรอ และนี่ก็คือผลสำเร็จค่ะ แก้วคู่ วาเลนไทน์วาเลนใจเธอจะไม่สั่งให้แฟนหรอ ใช้คู่กันเก๋จะตายกับเพื่อนก็ได้กับแฟนก็ดี ถึงไม่วาเลนไทน์ก็ซื้อได้นะ ไม่ได้ว่าอะไรเลย แล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ พวกเธอก็ทักแชทมาถามได้เลยนะคะ